สวัสดีครับก็ วันนี้ก็ มาเขาเรียกว่า แต่สักครู่นะฮะ ปรับแสงแป๊บหนึ่งแบบแสง หาแสงแป๊บหนึ่ง โอเค วันนี้ก็ มา ปลดล็อกให้กับหลายๆคนนะครับที่ อยากจะทำคอนเทนต์อยากที่จะทำอะไรบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามไม่ว่าคุณจะเขียนบทความหรือไม่ว่าคุณจะทำเป็นรูปแล้วก็มีข้อความเป็นโพสต์หรือ วันนี้นะฮะหรือว่าวันนี้คุณจะทำเป็นคลิปเป็นไลฟ์แบบเนี้ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีอาการแบบนี้แน่นอนแล้วก็เมื่อก่อนในสมัยก่อนที่ผมอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายอยู่ในวงการการขายเนี่ย ผมก็ คิดแบบนั้นเหมือนกัน เคยมีความคิดแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่เป็นประโยชน์กับใครเลย ทั้งต่อตัวเราแล้วก็ต่อ ลูกค้าหรือคนที่เรารู้จัก ถามว่ายังไงฮะ ถามว่าโอเค วันเนี้ย เรารู้ว่าเรามีของดีอะไรเราก็แค่เอาออกมา ทำเป็นสินค้าและบริการความเชี่ยวชาญออกมาให้คำแนะนำทำคลิปแบบเนี้ยคืออย่างน้อยถ้าวันนี้คุณไม่ได้หวังตัวเงิน ก็คุณก็ทำเพื่อมันเป็นประโยชน์สมมติถ้ามีคนมาให้เงินคุณถ้าคุณจะไม่รับ ก็ได้คุณก็อาจจะเอาเงินคุณก็อาจจะรับแล้วก็บอกเขาไปว่าขอบคุณที่สนับสนุนและเราขอนำเงินส่วนนี้ เพื่อที่จะบริจาคให้กับองค์กรมูลนิธิแบบนี้อันนี้ก็ได้ คืออาจารย์ผมเนี่ย บอกมาเสมอว่าเงินน่ะเมื่อมันมาแล้วก็จงรับ ส่วนรับแล้วเอาไปใช้ในทางเอาไปใช้แบบไหนเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคนะ โอเคนะ ก็วันเนี้ยก็จะเอาการปลดล็อก บอกเคล็ดลับดีกว่าเขาเรียกว่าบอกเคล็ดลับในการที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ย ปลดล็อกแล้วก็สบายใจขึ้นแล้วก็ ทำให้ทุกคนเนี่ย สามารถที่จะ ทำ อย่างไม่ต้องกังวลแบบ คือและไม่คิดมากแล้วคุณจะมองเรื่องของการขายเนี่ยไปอีกแบบหนึ่งเรื่องการทำตลาดไปอีกแบบหนึ่ง โอเคนะฮะ เรามาเริ่มกันเลย โอเค ก็อย่างที่บอกนะฮะ คุณอย่าคิดแบบนี้ กับการขายเป็นอันขาด โอเคนะ อันนี้คือชื่อหัวข้อโอเคข้อแรกนะครับ เอาไม่ใช่ ต้องพูดอย่างนี้ว่า การขายการทำตลาดทุกอย่าง มันคือการบอกบุญ นึกออกไหม ถามว่ายังไง วันนี้ บอกบุญยังไง แล้วก็ให้ความช่วยเหลือยังไง ก็อย่างที่ผมบอกไป ในต้นไลฟ์เมื่อกี้นะฮะว่า มันคือการบอกบุญมันคือการช่วยเหลือมันหมายความว่าไงเรามีของดีอยู่แล้วเราก็เอาออกมา เรียกว่า ช่วยเหลือ รับใช้ ถามว่าทำไมผมถึงใช้คำว่ารับใช้มันดูเป็นการถ่อมตัวมันดูเป็นการ ไม่เกี่ยงว่าวันนี้คนคนนั้น เขาจะเป็นใครฐานะเป็นยังไงเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับไหนแค่โอเคพร้อม รับใช้เราพร้อมช่วยเหลือเราพร้อม ให้คำแนะนำ นี่แหละครับนี่ ผมเลยใช้คำนี้ มันไม่จำกัดแล้วมันดูถ่อมตัว นี่ นะฮะการ ขายและการตลาด มันคือการบอกบุญมันคือการให้ความช่วยเหลือ ยังไงครับข้อที่หนึ่ง มันทำให้ เขา แล้วก็คนต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ได้เจอสินค้าที่ดี ได้เจอสินค้าที่ดี ถามว่าแล้วเป็นสินค้าที่ดีไงอ้าวคุณก็มีของดีอยู่แล้วไง คุณก็อยากจะส่งต่อดีๆให้กับคนอื่น สุดท้ายมันก็จะมีคนที่รับกับคนที่ไม่รับ ถูกไหม ถูกไหมมันมีคนที่รับแล้วก็ไม่รับ คุณ ก็รับใช้คนที่รับคุณไปสิ ถูกไหม โอเคนะ ข้อที่สอง ให้เขาได้เจอกับ คำแนะนำที่ดี ยังไง ก็เหมือนวันนี้ที่ผม สรุปข้อมูลการทำคอนเทนต์การทำเพจ การขายการทำวิดีโอสั้นการคิดหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ทั้งหมด ผมมี inspire เรื่องนี้ และผมก็ไม่ปฏิเสธด้วยว่าผมให้คำปรึกษา ผมไม่ทำ ไม่ปฏิเสธว่าโอเควันนี้มีคนมาขอคำปรึกษาผมก็ให้คำปรึกษามีคนมาขอให้ผมเปิดคอร์สผมก็เปิดคอร์ส ก็แค่ไม่ปฏิเสธไง ถามว่ารับเงินไหมรับครับก็บอกแล้วผมบอกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วโอเครับมา ส่วนผมจะไปทำอะไรผมจะเอาไปบริจาคไหมหรือเอาส่วนหนึ่งไปบริจาคหรือเอาไปช่วยเหลือสังคมอันนั้นเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลอย่างบางคนอยากออกมารับใช้สังคมจริงๆมีคนสนับสนุนมีคนให้ เมื่อรับมาแล้วแล้วก็เอาทั้งหมดถ้ามีใจ ทั้งหมด คุณก็เอาไปให้กับองค์กรการกุศลก็ได้ นี่ฮะ นี่คือผลลัพธ์ ของทุกการ ทำการขายและก็ทำการตลาด สรุปใหม่นะฮะข้อที่2ให้เขาได้เจอกับคำแนะนำและการให้คำปรึกษาที่ดี ก็เหมือนเดิมครับมันก็จะมีคนต้องการและคนไม่ต้องการ มันมีเท่านี้ โอเคนะ และข้อสุดท้าย ข้อที่3ให้เขาได้เจอ การ ปฏิบัติ การปรนนิบัติรับใช้อย่างดี ประดุจเหมือน คุณเป็นคนที่ ให้เขาได้รับประสบการณ์ได้รับการปฏิบัติที่ดีได้รับประสบการณ์และการปฏิบัติที่ดี ยังไงครับ เหมือนวันนี้ถ้าคุณไปโรงแรม ที่เขา มีการต้อนรับที่ดีอันนั้นน่ะนั่นคือประสบการณ์การได้รับการปฏิบัติการ คือ feel อ่ะคือ feel เขาก็จะ fulfill ขึ้น นี่แหละครับ นี่แหละครับสิ่งที่ ผมอยากจะมา ปลดล็อกให้กับหลายๆคน หลายๆคนอาจจะไม่กล้าหลายๆคนอาจจะกลัว ดูไม่ดีกลัวนั่นกลัวนู่นกลัวนี่ ผมเข้าใจผมเคยผ่านมันมาก่อนและผมอยู่กับมันมาหลายปีด้วย จนวันนี้ผม โอเคฉันมีของดีฉันก็ออกมาแบ่งปันวันนี้ฉันมีของดีฉันก็ออกมาให้ความช่วยเหลือวันนี้ฉันมีของดีฉันก็ออกมารับใช้ นี่แหละครับ ก็แค่วันนี้ผมปลดล็อกแล้วก็แค่อยากจะ ออกมาบอกทุกคนว่า เอ้ยคิดใหม่นะ เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้บังคับให้แต่ก็แค่อยากจะบอกว่า ให้คุณมองมุมนี้สิ ให้คุณมองแบบนี้ แล้วคุณจะ คิดอีกแบบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการขายการทำการตลาดการ ให้ พูดแนะนำของดี โอเคไหม โอเคนะ โอเค ก็ยังไงวันนี้ผมก็ ไปก่อนนะฮะ <laughs> วันนี้ก็มาสั้นๆเหมือนเดิมครับ ก็ทำคอนเทนต์ช่วงนี้ก็ จะไม่ถึง10นาทีฮะหรือไม่เกิน20นาที ก็ยังไงก็ ใครที่ ต้องการที่จะขอคำแนะนำใครที่ต้องการที่จะ ได้รับคำปรึกษาก็สามารถ inbox มาได้นะฮะ อันนี้ใน Facebook และ ถ้าใน TikTok ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ไม่ก็ทักข้อความส่วนตัวมา หรือถ้าเป็นใน YouTube คุณ ทักคอมเมนต์มาข้างใต้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตามกลับไปอ่านนะตอนนี้ใน Instagram ผมไม่มีผมมีแค่3ช่องทางพอครับ โอเคนะฮะ ก็ ยังไงแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับใน คอนเทนต์ในไลฟ์ถัดไปนะครับ ก็ วันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ